สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถครอบครัว SUV น่าใช้มาฝาก 1 คันนะครับ กับ Honda CRV ครับ เจนที่ 3 ปี 2012 นะครับ รถสภาพโดยรวมพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องกฎหมายทุกอย่างนะครับ 199,000 บาทนะครับ ผ่อน 4,300 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปี คันนี้สวยๆเลยนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานและชอบ LPG ใช้รถประหยัด LPG จัดไปครับ คันนี้ติดแก๊ส LPG ถังโดนัทระบบหัวฉีดมาให้เรียบร้อย ติดได้ประมาณ 4 ปีครับ ติดมาแล้ว 4 ปี ใครสนใจนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปเลยนะครับ พวงมาลัย multifunction central lock แอร์แบ็ก ABS ดิสเบรกกว้างขวางนั่งสบายขับดีมากๆครับคันนี้ขับดีมากๆ และก็ประหยัดสุดๆนะครับ ติดแก๊ส LPG มาให้อยู่แล้วนะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากจะขยับขยายรถนะครับ ขับ LPG อยู่แล้ว อยากจะเป็นในส่วนของรถ Honda CRV รถครอบครัวรถอเนกประสงค์ ก็มาชมได้ครับ อยู่ที่มีนบุรีนะครับ ใครเครดิตดีออกรถ0บาทได้เลยครับ เครดิตดีออกรถ0บาท มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วไทยนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย รถสวยสภาพดีนะครับ ไปชมไปเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ คันนี้ไมล์แท้ 360,000 กิโลเมตรนะครับสำหรับ LPG ถือว่าใช้งานปกตินะครับ เพราะว่าติดแก๊สก็หวังใช้งานนี่แหละครับ แต่โดยรวมสภาพดูแลดีมากๆนะครับ เป็นปี 2012 ขับ 4 โฉมไมเนอร์เชนนะครับ เจนที่ 3 นะครับ เจนที่ 3 มาชมได้ครับ สภาพโดยรวมแจ่มเลยครับ หาเอาไปใช้งานนะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถครอบครัวเน้นใช้งานขับประหยัดเข้าใจในระบบ LPG นะครับ จัดไปครับ ราคาสภาพน่าสนใจมากๆ ฝากไปด้วยนะครับสำหรับใครกำลังหารถใช้งาน เน้นผ่อนชิวๆประหยัดกว้างขวางเน้น CRV มาครับ คันนี้สภาพสวยมากๆนะครับ คัดเช็คดูแลระบบเรียบร้อยมาลองขับได้เลยครับ จะสดจะผ่อนโทรสอบถามนะครับ ราคานี้เครดิตดีออกรถ0บาทได้สบายนะครับนำมาฝากเป็นตัวเลือกนะครับ เน้นเลยนะครับสำหรับสมาชิกสาย LPG นะครับฝากไปด้วยครับ โดยรวมรถสวยครบจบเอาไปใช้งานได้สบายๆนะครับ นี่เลยครับงามๆเลยนะครับ ดูแลดีใช้งานมาสภาพแบบสมบูรณ์สุดๆเลย ที่เหลือสนใจครับมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ โดยรวมแจ่มมากๆกับ Honda CRV ตัวนี้ครับ รุ่นนี้ก็อะไหล่เยอะครับ ใช้ง่ายดูแลตามอายุการใช้งานนะครับ เพราะว่าตอนนี้คัดสภาพสวยๆ รถดีๆมาฝากนะครับ ลองพิจารณาใครสนใจก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณและความชอบนะครับ แต่ถ้าคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ เราคัดและเช็คให้เรียบร้อยนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทย มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย เครดิตดี หารถใช้งานราคาประหยัดเน้นชิวๆ ขับได้สบายใจ ขับเที่ยวขับค้าขาย รับส่งลูกหลานเป็นรถอเนกประสงค์ จัดไปครับ ราคานี้นะครับ 199,000 บาทนะครับ ผ่อน 4,300 โดยประมาณผ่อน 6 ปีครับ